วันศุกร์นะวันศุกร์งานมาเยอะมากโดยเฉพาะงาน ขนส่งส่งออกออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับหรือใครที่ทำกิจการที่อยากจะขยายสาขามันจะได้ขยายสาขา นะคือไพ่ใบนี้นะ คนโสดจะได้แฟนได้แฟนดีด้วย นะได้แฟนแม่บ้านนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณได้แฟนดีแน่นอนธุรกิจคือร้านอาหารนะใครที่ทำอยู่ แต่มันช่วงกลางๆเดือนไปนี่คือยังไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเฉพาะกิจการที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ไปได้เลยนะครับดีมากๆการเงิน6เหรียญโอเคมีเงินมาให้ใช้จ่าย ไม่ขาดมือ นะครับ คือคล่องมือขึ้น นะด้วยงานมันเยอะตั้งแต่นี่แหละ ในงานมันเยอะ อ๋อโอเค วันศุกร์ก็เงินเนี่ยเงินก็มาเงินใช้จ่ายคล่องมือนะครับ มีเงินใช้จ่ายจนถึงนี่แหละ จนถึงสิ้นเดือนมันต้องเอาไปจ่ายเป็นเนี่ยแหละค่าจิปาถะของเรานั่นแหละเนาะธุรกิจเนี่ยเจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ยังเดินหน้าไปได้อยู่หรือผู้หญิงเด่นโดดเด่นมากนะครับใครอยากจะมีลูกนี่นะมีเกณฑ์ได้ตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะครับคนเกิดวันศุกร์นะ มีที่มีทางเยอะ